ตำรวจไซเบอร์ครับไปจับพันตำรวจโทและเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ที่ไปขายข้อมูลของคนไทยนะครับให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาไปหลอกลวงนะครับเจอเงินบัญชีม้าโอนเข้าวันละ สองหมื่น ต่อเดือนเนี่ยเดือนละ หกแสน เลยนะฮะมีข้อมูลคนไทยถูกฉกไปขายแล้วกว่า หนึ่งพัน คนนะครับเรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล บอกจากปฏิบัติการเด็ดปีกมังกรที่ไปจับเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อต้นตุลาคมที่ผ่านมาตอนนั้นจับผู้ต้องหาได้สิบหกรายเป็นกลุ่มรับจ้างเปิดบัญชีม้าแปดรายนะครับแล้วก็มีกลุ่มรวบรวมบัญชีม้าส่งต่อนายทุนจีนหนึ่งรายแล้วก็ยังมีกลุ่มที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลผู้เสียหายครับเพื่อเอาไปหลอกลวงสองรายครับ แล้วไปพบว่าพฤติการของผู้ต้องหาเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลของผู้เสียหายเอาไปใช้ในการหลอกลวงซึ่งสองรายนั้นเป็นเจ้าหน้าที่รัฐครับจากการตรวจสอบเส้นทางการเงิน พบว่าเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์โอนเข้าบัญชีเจ้าหน้าที่รัฐสองรายนั้น ก็คาดว่าทำมานานพอสมควรครับนี่ฮะขยายผลจากสิบหกรายและสองราย ปรากฏมาในคราบเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ข้อมูลที่พบเนี่ยคนไทยถูกฉกไปขายข้อมูลของคนไทยถูกฉกไปขายนะครับให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วกว่า หนึ่งพัน ข้อมูล เจ้าหน้าที่สองรายอยู่ในส่วนงานที่สามารถดูฐานข้อมูลของผู้เสียหายได้ โอ้โห และคุณผู้ชมยังมีนายตำรวจยศพันตำรวจโทที่มีพฤติการจะเข้ารหัสแล้วไปกดดูฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะครับ ก็พบว่ากดดูมากแบบนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนรายที่สองเป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างของกระทรวงแห่งหนึ่งนะครับผู้ต้องหารายนี้จะเข้าไปล้วงข้อมูลการจดทะเบียนการค้าหรือตราธุรกิจของผู้เสียหาย เอาไปขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะ เจ้าหน้าที่ที่รับจดทะเบียนการค้าจดทะเบียนพาณิชย์ต่างๆหน่วยงานนั้นแหละคุณผู้ชมผู้ต้องหาทั้งสองรายนั้นนะครับจะได้รายได้จากการขายข้อมูลคนไทยให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนวันละนะวันละ สองหมื่น ครับเดือนหนึ่งได้ หกแสน บาท ธนาคารพบความเคลื่อนไหวของเงินจากบัญชีม้าโอนเข้าไปยังบัญชีผู้ต้องหาตำรวจก็เลยตรวจสอบทีนี้จนนำไปสู่การจับกุมในที่สุดครับ
เราเราตรวจเช็คมาแล้วปรากฏว่าข้อมูลส่วนส่วนบุคคลเนี่ย มันถูก ถูก เอ่อเอาไปโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐบางหน่วยงานนะครับ แล้วทำเอาไปขายให้กับกลุ่ม call center มันเลยกลายเป็นเฮ้ยทำไมถึงรู้ข้อมูลเราทำให้สร้างความน่าเชื่อถือกับกลุ่ม call center นะครับอันนี้เราสั่งดำเนินคดีคดีทั้งสองหน่วยทั้งทั้งข้าราชการเป็นข้าราชการในสองหน่วยงานนะครับ ดู อันนึงก็ไปจดไปไปกดทรสิบสี่มาทะเบียนสำเนาทะเบียนราษฎร์อย่างเงี้ยไป แล้วก็ไปกดพวกเครื่องหมายการค้าพวกพวกการจดทะเบียนการค้า ทำให้กลุ่ม call center เนี่ยรู้พ ข้อมูลส่วนตัว รู้ข้อมูลบริษัทนะครับ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับ call center ทำให้เหยื่อเนี่ยถูกหลอกโดยง่าย เพราะว่านี่มันเหมือนเสมือนจริงเลย รู้ข้อมูล แต่นั่นคือมาจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งทางสอทเนี่ยก็ดำเนินคดีเจ้าหน้าที่รัฐทั้งสองหน่วยงานด้วย
อืม แล้วคุณผู้ชมคนที่ถูกหลอกเนี่ยไม่ได้ มีเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยเท่านั้นนะหรืออาชีพบอกอืมอาจจะไม่ได้เป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมหรือเปล่าไม่จริงนะอย่างเคสผู้เสียหายรายล่าสุดที่ถูกฉกข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ไปขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นหมอฮะอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่แก๊งคอลเซ็นเตอร์พฤติกรรมแบบนี้ฮะเขาทำเว็บปลอมขึ้นมาเป็นเว็บปลอมของ ดี เอส ไอ ครับโทรแจ้งผู้เสียหายบอกว่าคุณทำผิดคดีอาญานะแต่ต้องถูกตรวจสอบเงินในบัญชีแล้วก็ส่งหมายจับปลอมที่มีภาพใบหน้าของเขาเองของผู้เสียหายเนี่ยนะฮะแล้วก็ข้อมูลทางธุรกิจไปให้ผู้เสียหายดู อ้าวเขาหลงเชื่อทีนี้เพราะว่าอะไรข้อมูลชั้นนี่เองข้อมูลเขานี่เองเนี่ยนะฮะ
อืม
หลงเชื่อทีนี้โอนเงินไปให้บัญชีม้า หกแสนไม่ใช่สิหกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นบาท แล้วมารู้ตอนหลังว่าถูกหลอกครับก็เลยแจ้งความนะฮะแจ้งความออนไลน์เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา รองผบตรฝากเตือนครับเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนทั่วไป อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์เพียงเล็กน้อย ที่คนเอามามอบให้เพื่อแลกกับข้อมูลที่ท่านสามารถเข้าถึงได้และไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่เพราะถ้าตรวจสอบพบว่าข้อมูลนั้นถูกกลุ่มคนร้ายเอาไปใช้ประโยชน์ท่านก็จะถูกดำเนินคดีและโทษทางกฎหมายหนักมากยิ่งขึ้นกว่าคนทั่วไป นี่ฮะเจ้าหน้าที่ที่ เข้าถึงข้อมูลนะฮะ
ค่ะ